KEERIN Channel ครับ วันนี้เราอยู่กับ Sumitomo 130 นะครับ SH 130 รุ่น 6 นะครับ เป็นตัวล่าสุดของตัว 130 ของ Sumitomo นะครับ ความคล่องตัวสูงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ จากลีดเวย์ เครื่องอีซูนะครับ รถจากสุพรรณนะครับทำงานไกล ถือว่าประหยัดทีเดียวนะครับตัวนี้ ใบแท็ก 70 นะครับ มีความคล่องตัวสูง บุ้งกีน่าจะ คาดว่าน่าจะ .5 .6 เนี่ยนะครับ ลอกนานะครับทำโคกหนองโมเดลนะครับ ลอกพื้นออกก่อนนะครับทำคัน รถยังใหม่อยู่นะครับรถไม่กี่เดือนนะครับ ทำงานคล่องตัวนะครับ5 ฟัน ความยาวของแขนเขาว่าอาร์มพิเศษ3 เมตรนะครับ ปลายอาร์มระหว่างอาร์มกับบูมที่เป็น สายไฮดรอลิกนี่เป็นตัวต่อนะครับผมว่าถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ เพราะตัวต่อนี่ ถ้าเสียไม่ได้เสียทั้งเส้นนะครับเสียเป็นเส้นนะครับ คนอาจจะไม่ชอบนะครับก็ดูเกะกะแต่ว่าอย่างนี้นี่มันการดูแลรักษาง่ายนะครับ ถ้าเส้นเดียวมันยาวนี่ การแตกมันจะอ่อนกว่านะครับไม่เหมือนกับเส้นสั้นๆนะครับ เติมน้ำมันประหยัดนะครับยิ่งน้ำมันถูกนะครับตอนนี้เติมน้ำมัน 2,000 นี่ผมว่าอยู่ได้สบายๆนะครับ2 วัน ทำงานเรื่อยๆอย่างนี้นะครับมีความคล่องตัวนะครับรถ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นิ่มมือนะครับสมกับเป็นรถใหม่นะครับ ภายในก็จะเหมือนตัวรุ่นพี่นะครับตัว210นะครับตัวใหญ่นะครับภายในเหมือนกันนะครับ หัวเก่งเป็นตัว200นะครับตัวใหญ่ เครื่อง Isuzu นะครับ ปั๊มน่าจะของ K3V นะครับ63หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับไม่ได้ดูรหัสมันนะครับ แต่คาดว่าจะเป็นปั๊มตัวใหม่นะครับ โอ้คนขับฝีมือนะครับทำ โคกหนองนาโมเดลนะครับน่าจะประมาณนี้นะฮะ ทำตามลักษณะรูปร่างที่สวยงามนะครับ ศาสตร์และศิลป์นะครับ เป็นในตัวนะครับอันนี้ฝนมันตกมันเลยชะนะครับ ตามแบบนะครับโค้งไปโค้งมา คนขับมีความเข้าใจในการทำงานนะครับ ขับรถนิ่มมือมากนะครับ ฝีมือมาก น้ำหนักรถน่าจะอยู่ประมาณ13ตันกว่าๆนะครับ ขุดลึกนี่น่าจะไม่แพ้ตัวใหญ่นะครับ ใกล้ๆเคียงกันนะครับ น่าจะ4เมตรกว่าๆ4เมตร น่าจะเอื้อมถึงอยู่นะครับเพราะแขนยาวนะครับ อย่างที่บอกนะครับแขนยาวข้อเสียคือต้องระวังในเรื่องของถ้า ดึงอาร์มเข้าใกล้ตัวแล้วมันจะ โดนใบแท็กนะครับต้องระวังตรงนี้นะครับถ้าขุดเพลินนะครับเพราะว่าช่วงอาร์มสุดไม่ไวนะครับ การวางกี่นิ่มมือนะครับ ขับฝีมือนะครับ ตอนนี้ก็ ตัวที่มีนิยมใช้กันนะครับ แถวบ้านผมก็จะเป็นตัวนี้นะฮะตัว130ของ Sumitomo นะครับ แล้วก็จะมาเป็น ตัว ฮิตาชินะครับ130ที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ก็มวยใกล้กันนะครับ มวยใกล้กัน คลาสเดียวกันนะครับรถ ส่วนตัว โคเบลโก้มันยังตัวที่มันเป็นหัวเก๋งเหมือนมาร์คเอกมันจะเป็น140นะครับ มันก็ใกล้เคียงเฉยๆนะครับแต่ว่าบุ้งกีมันจะใหญ่กว่าถ้าเปรียบก็ต้องเท่ากันนะครับ ตัวขนาดน้ำหนักเครื่องจักรนะครับเปรียบที่น้ำหนักเครื่องจักร แต่บุ้งกีของตัว Sumitomo จะใหญ่กว่านะครับ ของฮิตาชิจะเล็กกว่านะครับ อาจจะเป็นช่วงแขนอาจจะยาวกว่านิดนึงนะครับถ้าดูจากทรงแขนแล้วนะครับ บุ้งกีของ Sumitomo ใหญ่กว่านะครับ เสริมด้านข้าง เสริมตะเกียบของบุ้งกีมานะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับกันร้าวนะครับ ส่วน โคนอาร์ม ส่วนโคนอาร์มก็น่าจะเสริมนะครับแต่ว่าโคนบูมนี่เดิมๆนะครับไม่ได้เสริมนะครับ เพราะโดยทั่วไปเครื่องจักรขนาดเล็กนี่จะไม่ค่อย คือตามมาตรฐานแล้วจะไม่ค่อยใช้งานหนักนะครับ ออกแบบมา ในงานพื้นที่แคบซะส่วนใหญ่นะครับ เหมือนท้ายสั้นนะครับ เหมือนตัวท้ายสั้นท้ายกลมนะครับ นะครับคล่องตัวมากนะครับ งานไปได้เยอะนะครับ ก็จะเป็นฮุนไดก็ยังมาเป็นตัว ยังตัวใหญ่อยู่นะ140อยู่นะครับ กับ160ที่เห็นนะครับ ที่เปรียบมวยที่มันเป็น130หรือว่าทางบริษัทตัวแทนจำหน่ายอาจจะยังไม่นำเข้ามานะครับเพราะว่าขนาดเครื่องจักรนี่มันจะ เท่ากันหมดนะครับ ไล่ระดับน้ำหนักขึ้นไปเลยนะครับเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าผู้ตัวแทนจำหน่ายจะเอาเข้ามาแบบไหนแค่นั้นเองนะครับ สู้ในทางตลาดนะครับ นะครับ เรื่องของความไวเรื่องของ ความคล่องตัวนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ในราคา3 ล้าน 3 ล้านกลางๆนะครับถ้าจำไม่ผิด ยังใหม่อยู่นะครับ แน่นทุกจุดเสียงบุ้งกีไม่มีดังครับ เป็นชิมที่เป็นแผ่นชิมระหว่างข้อต่อบูทกับลิงก์นี่เป็นยังเป็นแผ่นพลาสติกนะครับ ยังไม่ใช่ ที่เป็น เหล็กนะครับ ไม่ใช่ชิมเหล็กนะครับ ระบบแบตเตอรี่ 24 โวลต์นะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ ตีตลาดนะครับ ได้ดีมากนะครับ ตอบโจทย์นะครับ และเหมาะแก่เวลา ย้ายเข้าที่แคบนะครับ ย้ายตามหมู่บ้านนะครับ จะค่อนข้างที่จะย้ายง่ายนะครับ น้ำหนักไม่เกินนะครับ กับการเข้มงวดเรื่องน้ำหนักปัจจุบันนะครับ ใส่บรรทุกเทรลเลอร์หางท้ายลาดได้อย่างสบายนะครับ น้ำหนักอยู่ 21 22 ตันนี่นะไม่เกินจากนี้นะครับ แต่ถ้า 160 นี่จะเกินนะครับ ถ้า รถ บรรทุก คือมีขนาดเครื่องใหญ่นะครับ หรือว่า ตัวใหญ่นะครับ มีไม่กี่ตัวนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ที่เป็น130นะครับ แถวเขตบ้านผมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวใหญ่ถ้าส่วนใหญ่นะครับ มีรุ่นอื่นหรือรุ่นที่ใกล้เคียงกัน มีใครมีข้อเปรียบเทียบหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็ฝาก แชร์ประสบการณ์ได้นะครับ มีความไวในตัวนะครับ นี่คือความ นี่เขาเรียกความสามารถของ K3B นะครับ ซ่อมง่ายดูแลง่ายนะครับ ปั๊มมีเปลี่ยนทั้งลูกนะครับ พวกนี้ ปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องซ่อมนะครับ ซ่อมนี่ใกล้ราคาใกล้เคียงกับ ซื้อใหม่เลยนะครับ อาจจะไม่ใช่ของบริษัทโดยตรงนะครับ แต่ก็ประสิทธิภาพก็ไม่ด้อยนะครับ เมื่อเราทำ รีวิวมันนะครับ กับการที่เราซื้อปั๊มใหม่นะครับ มีของทุกอย่างนะครับ มีของเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ control valve หรือว่ามอเตอร์สวิงก็น่าจะคาวาซากิเหมือนกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำคลิปดีๆ คลิปรถมาลงให้ กับทาง FC ได้รับชมนะครับ แล้วก็ขอติดตามกันเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบไว้เท่านี้นะครับ